Kick.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อ๋อผู้ศิลากเงาค่ะ เมรี่เทยฮา มาแล้ว
อืม คือสิแล้วคักแท้อะ
ไปตะแล้วอยู่บ่ กันแล้วล่ะเนาะ
เอาอีหยังอยู่ใต้ตานี่สะกอตบ่
โอ้ยเป็นบ้าบ่
บ่ใต้ตานี่แหมนี่
โอ้ยอย่ามาแกะออกแป้งจะออกเบิด
โอ้บ่ อัน โอ้มันเป็นติ่งเนื้อบ่
น่ายังบ่ได้แต่งอยู่นี่น่ะเออ
เอาว่ามันอันเป็นอันแบบว่าเป็นทิชชู่เป็นอันพับติดจังซี้นะ
บ่แมนบ่แมน แป้งแป้ง
นี่ลุยก็บ่ฮู้เนาะแม่ลี
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ข่าวน้อยบ่ทันได้มีอยู่เด้
อ๋อ
เอฟ ซี ไว้ท่าเพื่อหมู่อันเพื่อเพิ่นเขามาเบิ่งกับ เอฟ ซี ข่าวน้อย ที่แรกว่าสิตั้งว่า เมลี่ขาวน้อยอยู่ ย่านเมาคู่มือ ย่านพี่น้องเห็นเมาคู่มือก็เลยบ่ตั้งก็เลยเอาเทยฮามาแล้ว นะจ๊ะนะจ๊ะอ๋อ
โอ้ยน้อยฮามาแล้วก็มีนาจา
เมื่อนี้มาฝากช่องมาฝากช่องกับแม่เพิ่นมาอาศัยบารมีแม่เพิ่นจักนิดนึง
อื มคือสิกัดคักๆอิหยัง
เหี่ยวเด้อปิ่งโอ้ย
โอ๊ ย <laughs>
มาดำหน้า
มาเปิดช่องพี่น้องมาเปิดช่อง จากทีนี้ลุยเบาให้พี่น้องฟังแล้วว่า อ่า เดี๋ยวจะเปิดช่องให้เมลี่และกับมาดามจูนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกคลิปเปิดสำหรับเมลี่สายฮาเมลี่เทยฮา
เทยหามาเลยโอ้
หน้ากบมาแล้ว โอ้โมแมนบอก
ย เทยหามาแล้วกับพ่ออีหามึง
<laughs>
เมรี่เทยฮามาแล้วนะจ๊ะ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 บ่โหสิห้าบ่ห้าซำใดดอกพี่น้องจังถ่าติดตามเบิ่งเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะลงคลิปลงหยังให้เบิ่งไปเรื่อยๆ
โอ้บอก คลิปเมลี่สิเฮ็ดเป็นคลิปแนวใดให้พี่น้องเพื่อนเบิ่งอ่ะ
ไม่รีบบ่ ก็จะตามสไตล์ไม่รีบล่ะพี่น้องม่วนเสเฮฮาล่ะพี่น้องสิไปถ่ายหาความม่วนมาให้พี่น้องเบิ่ง
มันคือ
เอ้าเงียบแท้อ๋อ
เอา ก็ฟังเว้าอยู่เนาะ
กานี่ล่ะตามสไตล์เนี่ยก็มาคุยกับมั่วหัวม่วนกับมวยล่ะอันพี่น้อง ก็จะเฮ็ดคลิปตลกแบบให้คลายเครียดคลายหยังไปอาจ อาจสิตลกบ่ตลกกะยาจังซี่ล่ะนะ
หูคือแดงแท้
เป็นหยังคือสิแดง ปัดแก้มบ่จากนี่ปัดแล้วมันเลยมาฮอดพี่ ฝากติดตามให้เด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้อันเมรี่น้ำแน่
อุ๊ยคือ
นะจ๊ะนะจ๊ะ
อุ๊ย
เอาคือสิเบให้หมู่คักแท้
เอาแบงค์น่ะก็ยิ้ม
ยิ้มอีหยังก็ เป็นโรคแบบนึงแหละก็จังจังสี่นั่นน่ะ
<laughs> เอาโอ้ยคิดมากไม่เลยคิดมาก
บ่ได้คิดมากดอกอยู่กับผู้กำกับนี่สิล่ะพี่น้อง
เอา
อันนี้ผู้กำกับเมลี่ก็นึกว่าเมลี่เป็นอันอันนักแสดงแล้ว บ่อันบ่สู่เพิ่นแม่เพิ่นเป็นผู้กำกับ
อหย่างก็สิว่าผู้กำกับ
กับผู้กำกับก็ต้องเก่งก็นักแสดงอะเนาะ
เอาคือสิว่าให้เพื่อนครับค่ะ
เอ อ มื้อนี้พ่อได้เป๊กขาวหน่อยอยู่พี่น้อง
<laughs> บอกว่าออกกันบ่
เบ้าบ่ท่านได้ออกอยู่ถ้าเป๊กเข้าไปนี่
ไอ้อย่างคือว่าขาวหน่อยคือมักคักแต่โอ้ยคือยางดูแต่กล่องมันสั่นนี่นะ
ผุ่นโดดลงไปให้หน้าผุ่น บะแม่ ขาวน้อยไปไหน
ขาวเลยอย่างก็ นั่นมันสั่นนั่นแหละ
โอ้ย เอา คือสิกันสิ้นคักแท้เร็วๆแน่สั้นนี่
แล้วอย่างคือสั่นบ่กล้าว่าพี่น้องบ่
โอ้เป็นสั้นๆได้พี่น้องมันมัน คู่บ่ฮอด คู่บ่ฮอด
<laughs>
ก็สิได้ซิมเพิ่นนิดนึงอยู่ดอก เพราะว่า นี่ลุยเอามาให้แล้วบ่ทันได้แตะนั่นนะอันค่าแต่สิถ่ายคลิปซะก่อนสินะบัด บ่ไปมันมันบ่รึง
บ่ลื่นคออันบ่
แม่นมันบ่ลึงคอคันได้เป๊กเข้าไปแล้วเว้าเป็นเว้า
นี่
ด่าพร้อมคันเมาคักๆนี่ด่าคนเด้อพี่น้อง
นี่ดอกสัน
อ๋อบ่ทันได้เมา
ย่านเถือกดา
นั่งซะก่อน
<laughs>
นั่งเป็นโฮมโพโฮมไส้ให้เมลี่ซะก่อนติล่ะ
เอา เว้าคือจังกูอั่นเป็นผู้เฒ่านี่
เอาอีหยังนี่คือเป็นน้ำเปล่า
<laughs> อีหยังก็สิเอียงนี่
เปิดนกพี่น้องนี่ไปเบิ่งนกข้างหลังพุ่น
<laughs> เออเบิ่งสิบังให้ดอกเบิ่งสิบังให้ดอก
หืม
หานะ
โอ้ยเปิด ไหลลงมา ปุ้ยโดยแสบอ๋อ
<laughs>
มาแล้ว ไหลหอดนี่ก็สิขึ้นมาน้ำหนีได้บ้านี้เพิ่นก็สิไหล
เอากินแล้วมันเป็นจั่งใดบาดคำเว้าคำจาเอาเอาฝากเขาให้เขาไปไว้
เอาก็สิเบิ่งติล่ะ คิดเบิ่งอยู่บ่
บ่
บักสมเนี่ยเนาะตุยเข้าไป คือสิมีแห้งเอาอย่ามานั่งหัวให้ข่อยได้ไหมยาวๆบ้า
กินแล้วเป็นจั่งใดบาด
แสบท้อง
เออเอาบอกกันสู่พี่น้องฟังว่า
มาแล้วกำลังไหลไหลแล้วเลือดลมกำลังไหลสะท้านขึ้นมาหอดหัวสิสั่นฟูบขึ้นคือเสิร์ชสิงโตนี่พี่น้อง
อ่า
ยางตายกะสิซอดออกได้ขึ้นไปได้เป๊กขนาดขั้นอันเป๊กแล้วเป๊กขาวหน่อยแล้วเพิ่นฮอดอันยาอันนั้นเพิ่นฮอดฟิวเพิ่นฮอดกะสิยางตายก็จะซึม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 กะแล่แช่น้ำนมก็จะไหลเบาๆพี่น้อง
<laughs>
เบ้าขั้นได้เว้ามันขั้นเมาคักนี่บ่ขั้นเป๊กเมาคักนี่บ่ห่วยขั้นหน้าห้านนี่บ่บ่ได้กล้าคนนั่นเมื่อเฮือนบ่ฮอด ต้องด่าคนซะก่อนเข้าไปเบิ่งหมอลำคันเมาคักโอ้ยบ่ได้เบิ่งหมอลำ
นี่ดอกซั่น ย้านถูกด่าเนาะ
มันบ่มีหมอลำย่างด่าคนจนอันคันบ่ได้ด่าก็บ่เมื่อ
โอ้ยว่าเราก็เมาอะย้านถูกด่าเด้ เดี๋ยวพี่น้องสิว่าไปชวนเขาเจ้ากินเหล้าเด้อนั่นน่ะ
บ่แม่นบ่ได้ว่าส่วนอันคือเฮาแบบ
อ่ามักมัก
จิบเป็นกระใสเออแบบเป็นกระใสซื่อๆแบบ
บ่แม่นเป็นกระแสดอกมึงติดแล้วอีห่ามึง
บ่แม่นก็บ่ได้ว่าสิกินตลอดเออคือมาหาหมู่สิแบบมาเล่นซวยเซเฮฮาที่สุดซะก่อนจังกิน ก็อยากกินก็อยากไล่เลือดไล่ลมเนาะพี่น้องก็อยากเว้านัวหัวม่วนให้พี่น้องฟัง นะจ๊ะ
สิไปถ่ายคลิปอิหยังคอนเทนต์หยังให้พี่น้องเบิ่งแหน่
ก็อย่าฟ้าวถ้าติดตามนะพี่น้องนะอาจจะมีช็อตเด็ดๆแบบอับอาจจะนอนขำแบบบ่รู้เรื่องก็ได้
<laughs>
นะถ้าพี่ชอบอ๋อ
เขาเหลียวเห็นหน้ามึงเขาก็อยากหัวละอีห่ามึงเอ้ย
โว้ย กูบ่ได้คือตลกปานใดเด้อหน้าไม่รีก็สวยอยู่ได้พี่น้องเนาะก็พอเบิ่งอยู่ได้พอเบิ่งได้อยู่หันเดินบ่ค่อยมักรีดผมดอกคู่มือนี่ตัดบ๊อบตัดบ๊อบอีกสักพักหนึ่งอาจจะ skinhead
เอา
เอาก็เป็นผู้หญิงผมสั้นกรีดคิ้วโก่งโก่งทาปากแดงๆยืนจ๊อกก๊อกสินั่นน่ะยังไปวงมาล่ำนะบอก
นิ้ว อย่าว่าจอกกอกมึงบ่ได้น้อยเพราะอีว่ายืนจอกกอก
ยืนยังสั่น
ยืนอ้ามทาบ
โอ้ยอีจูนอีจอนบันดัน
เออ
มึงอย่านะ
ว่าให้กันรักแต่
จอนบันดอนน่ะมาแล้วเด้อพี่น้องมันไหลมาแล้วมันไหลมาแล้วอาจจังเราถ้ามีเพลงก็จะฟอนเตยขึ้นมาแล้วเอ้ยกินเก่าห้องก็ลงหัดกินลงไปนี่คือมาไว้เถอะวะ
น่ะ อืม
มานี่พี่น้องเบิ่งที่ละน้ำแร่แช่น้ำนมมาแล้วนี่เอาก็สิมานั่งหัวให้หมูแท้เชียร์หมูติล่ะเชียร์เพื่อนติล่ะบอก
เอ๊ะ
เอฟ ซี ไปเชียร์เพื่อนติล่ะติดตามเมลี่หน่อย
ก็เชียละเดอยู่ในอันของนี่ลุยนี่นี่ลุยก็ฝากช่องให้แล้ว
เอาบ่ จ้า นี่ลุยคือจังกินแกงไก่
อีกล้วย
เอาบ่
กินมึงน่ะล่ะอยู่ในหันเอาว่าใจกูห่วยห่วยกูห้อมสิเมาตกโต๊ะล่ะ
เอาบ่ เดี๋ยวกินอยู่บ่พี่น้องมันหอมเด้มันหอมขึ้นดังคันผู้มักกับเพิ่นก็สิหอมคันผู้บ่มักผู้ใดเบปากสิไม่รีศูนย์ไม่รีดาหรอกนะคะมักไผมักมันพี่น้องแซ่บไผแซ่บมันผู้นึงแซ่บอันสร้างผู้นึงแซ่บเสือผู้นึงอาจจะแซ่บสองแปดหาอาชาลีโอแต่หันไม่รีชอบข่าวหน่อย
โอ้ นี่
นี่
ซื้อเบียร์ให้เด้
บ่กินเครียดพร้อม
<laughs>
เครียดเครียดให้อยู่สามมือพี่น้องเกือบบ่ครบเกือบเกือบตัดหมูถิ่มอีหลีเว้าซื่อซะเครียดแฮงเครียดอีหลีคือจังมันดูถูกฉันนี่แหละพี่น้อง
กูซื้อให้มึงลังหนึ่งแพงก็ขาวหน่อย
ขาวหน่อยขวดน้อยแปดสิบเอา
สี่สิบคนละห้าสิบ
เบอร์บ่มีบ่มีห้าสิบบาท
หกสิบ
หกสิบหรอวะไม่เคยซื้อใช่ไหม
โอ้ยกูถือเป็นกากกูกินแต่เป็นกากอีหามือ
ตั้งละสิบบาทที่นั่นน่ะ
<laughs>
เออไปเปกยางเปกยางเปกนะพี่น้องโอ้เบาลิ้นซื่อๆกินพ่อน่วงอันหัวมวนซื่อๆดอกแต่ว่าไม่รีเป็นคนที่บ่เป็นหยังคือบ่มากินอันอันเหล้าสีเบียร์อย่างสิแม่นบ่เบียร์นี่กินแล้วยืมเมานอนหลับไปเลยอันก็เหล้าสีกินซั่วสิเมาบัดสิอันเต้ยมาล่ำแล้วแล้วจนเมื่อหอดเฮือนผุดจังเมาถ้ากินเหล้าขาวขาวน้อยปั๊บนี่เป๊กหน้าขาวน้อยสองสามเป๊กปุ๊บนี่เตยม่วนตั้งแต่เป๊กแล้วจนหอดเมื่อไปหอดบ้านนอนหลับฝันดีแซ่บตื่นขึ้นมามื้ออื่นเช้าสวงเลิศอยู่เด้อพี่น้องเป๊กขาวน้อยสิคะ
อืม
นี่เลยบ่ลองบ่
บอย่าน
เอาจะเป็นการรีวิวเป๊กขาวน้อยบ่เนี่ย
บอบอ พี่น้องฝากช่องใหม่ของนางนะคะเป็นคลิปแรกที่เปิดคลิปนะคะเรื่องเล่าชีวิตพี่น้องก็อาจจะหูแน่แล้วในช่องของนิลุยชาแนลนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นคลิปแรกของช่องเมลี่เทยห้าหนากบนะคะ
เปิดคลิปด้วยนี่ จ้า โอ้ยเธอหามาแล้ว
โอ้โอ้เทยห้ามาแล้วโอ้เพื่อนก็จำซื้อผิดเนาะเลี้ยวเห็นหน้าเมลี่นี่หัน
เออ
มันคือกบบ่
อ๋
เออมันคือกบอีหยังเป็นบ้าบอกจะมาคือกงคือกบจังได๋ล่ะ
อ เออผู้บักงามตรงเนาะ
สวยสวานหวานฉ่ำหวานฉ่ำโบ๊ะฉ่ำฉ่ำฉ่ำ
สวย กะพี่น้องอยากให้นางเฮ็ดคลิปคอนเทนต์แบบใดก็คอมเมนต์มานะคะคอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยวนางก็จะทำให้พี่น้องเบิ่งไทยให้พี่น้องเบิ่งเด้อฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามช่องใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเมลี่อ้าวเว้าเอง
จ้า ช่อง ช่องเมรี่เทยฮามาแล้วนะคะ พี่น้องฝากติดตามไม่ด้วยพี่น้องคันเบิ่งคลิปแล้วคันบ่เห็นข่อยอั่นลงคลิปอีกก็แสดงว่าข่อยบ่ยั่งล่ะอีหลี
เกินไปแล้วเมลี่โอ้มันเกินไปแล้ว
เอาบ่มันกูเมาขาวน้อยบ่ นั่นล่ะพี่น้องกับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้ออ่ารักเมรี่น้อยๆคือขาวหน่อยล่ะพี่น้อง แต่หักน้นดนคือเมาขาวหน่อยนี่จ้ะบอกความแม่นจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวพอมี เอฟ ซี แล้วเพิ่นก็สิฝากบักอื้อฝากบักบวบมาให้ได้บัด
มาออมจะกบบ่
โอ้โห
โอ๊ย สูนี่นะ ขออนุญาตบอกกัดกูสักนิดนึงได้ไหมคะ ขออนุญาตสักห้านาทีไม่กัดเมลี่จะเป็นไรไหม ไม่สงสารคนสวยๆหน้าบางๆนี่หรอ
แม่รีเอาซื้อซะ
ว่าอย่าง
พวกกูกับกัดมึงได้แต่ในนี่ล่ะประทามเศร้าเฮ็ดคลิปแล้วมึงก็ด่ากัดพวกกูคือหยังนี่บาน
ด่าไปพี่น้องสาบานสาบานนะต้นกรุงโหลดนี่
นี่
ให้เจ้าแม่ต้นกรุงเป็นพยานนี่
โอ้ยเจ้าแม่ก็เป็นมึงเลยออกมามือนะ
<laughs> เอาลงเลยบ่
เออมาลง
<laughs> ถ้าเบิ่งเจ้าแม่เด้อพี่น้อง เจ้าแม่ต้นกรุงช่องนี้รู้รถถาเบิ่งว่าเจ้าแม่หันฟุบโหลดออกมาแต่ต้นกรุงอ๋อคือสิหัวคักหัวแน่แท้มันหัวหยังมันหัวเย่ยๆไม่รีบหรือยังไงน่ะ
บ่ก็หมายถึงคือพอสภาพตื่นตัดคลิปจังซี่นะตัดออกมาแล้วคือพ่อพี่น้องสิเบิ่งว่าสิหัวขวาน
อ๋อมันบ่เออหัวขวัญก็บ่ว่าดอกเมลี่อันเอาเมลี่อัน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 โอเคอยู่เมลี่มักให้คนอันมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้คือเมลี่นี่ล่ะคันเครียดก็เอาไว้ทางในพี่ล่ะพี่น้องเอาความม่วนความซื่นซะออกมาคุยกันเห็นหน้ากันนี่แหละเว้าม่วนอันเว้านัวหัวม่วนจังซี้มันจังมีความสุขพี่น้อง
โอเคค่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ช่องเมลี่เทยฮามาแล้วด้วยนะคะอยากให้เฮ็ดคลิปหยังคอนเทนต์หยังพี่น้องก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์มาได้นะคะโอเคค่ะคลิปนี้ไว้ซ้ำนี่นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ